กล้อง 200 ล้านพิกเซล ชิปเซ็ต Dimensity 8450 จอ 120Hz นี่คือ OPPO Reno15 ที่จะมาเขย่าวงการสมาร์ทโฟน แต่ราคาเริ่มต้นแค่ หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท มันคุ้มค่าจริงหรือ มาเจาะลึกทุกรายละเอียดไปพร้อมกันครับ OPPO แบรนด์สมาร์ทโฟนสุดฮิตจากแดนมังกรเปิดตัวซีรีส์ Reno15 อย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนแล้วครับ คราวนี้มาพร้อมกันถึง สอง รุ่นคือ Reno15 รุ่น มาตรฐานและ Reno15 Pro ที่อัดแน่นไปด้วยสเปคสุดล้ำ พร้อมดีไซน์ที่สวยงามโดดเด่นเห็นแล้ว ต้องร้องว้าว หัวใจสำคัญของ Reno15 ซีรีส์นี้อยู่ที่ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 8450 ที่ขึ้นชื่อเรื่องความแรง และประหยัดพลังงานแต่หลายคนอาจจะยังไม่คุ้นเคยกับชื่อนี้เท่าไหร่ใช่ไหมครับ ไม่ต้องห่วง ผมจะอธิบายให้ฟังแบบง่ายๆครับ Dimensity 8450 ชิปเซ็ตตัวนี้ผลิตด้วยเทคโนโลยี สี่ นาโนเมตร ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ช่วยให้ชิปมีขนาดเล็กลงแต่ประสิทธิภาพสูงขึ้น แถมยังกินไฟน้อยลงอีกด้วยครับเปรียบง่ายๆเหมือนรถยนต์ที่เครื่องยนต์เล็กลงแต่แรงม้ามากขึ้น และประหยัดน้ำมันกว่าเดิมนั่นเอง ชิปเซตนี้มี ซี พี ยู ทั้งหมด แปด คอร์ สมองกล แปด ตัว ทำงานร่วมกันอย่างลงตัวเพื่อให้การใช้งานทุกรูปแบบเป็นไปอย่างราบรื่นไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง คอ ARM Cortex เอ เจ็ดสองห้า ความเร็วสูงสุด สามจุดสองห้า กิกะเฮิรตซ์ คอนี้คือตัวหลักในการประมวลผลหนักๆ เช่นเล่นเกม กราฟิกสูงๆ หรือตัดต่อวิดีโอความละเอียด สี่ เค บอกเลยว่าหายห่วง สาม คอ ARM Cortex เอ เจ็ดสองห้า ความเร็วสูงสุด สามจุดศูนย์ศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ คอเหล่านี้จะช่วยประมวลผลทั่วไป เช่นเปิดแอปพลิเคชันหลายๆ ตัวพร้อมกันหรือท่องเว็บไซต์ที่มีภาพเยอะๆ สี่ คอ ARM Cortex เอ เจ็ดสองห้า ความเร็วสูงสุด สองจุดหนึ่งศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ คอชุดนี้จะเน้นการประหยัดพลังงานเหมาะสำหรับงานเบาๆ เช่นฟังเพลงหรืออ่านอีเมล ทีนี้มาดูที่ OPPO Reno15 รุ่น มาตรฐานกันบ้างครับ หน้าจอมาพร้อมหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสาม นิ้วความละเอียด สองพันหกร้อยสี่สิบ by หนึ่งพันสองร้อยสิบหก พิกเซล ให้ภาพที่คมชัดสีสันสดใสสวยงามสะดุดตาแถม ยังมี refresh rate 120Hz ทำให้การแสดงผลลื่นไหลสุดๆ ไม่ว่าจะเลื่อนหน้าจอเล่นเกม หรือดูวิดีโอบอกเลยว่าฟิน และที่สำคัญความสว่างสูงสุด สามพันหกร้อย นิตทำให้มองเห็นได้ชัดเจนแม้ ในที่กลางแจ้งที่มีแสงแดดจ้า สแกนลายนิ้วมือใต้จอ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย กล้องหน้า กล้องเซลฟี่ความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลถ่ายรูปสวยคมชัดทุกสถานการณ์ ไฮไลท์เด็ดอยู่ที่กล้องหลังของ OPPO Reno15 นี่แหละครับ กล้องหลัก สองร้อย ล้านพิกเซล ใช่ครับอ่านไม่ผิด สองร้อย ล้านพิกเซล ใช้เซ็นเซอร์ภาพขนาดเศษหนึ่งส่วนหนึ่ง ห้าสิบหก นิ้ว พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส Optical Image Stabilization ช่วยให้ภาพคมชัดไม่สั่นเบลอแม้ในที่แสงน้อยแต่ตรงนี้แหละที่อาจจะมีความเห็นต่างกัน บางคนอาจจะมองว่า สองร้อย ล้านพิกเซลเยอะเกินความจำเป็นในขณะที่บางคนอาจจะมองว่ายิ่งเยอะยิ่งดี คุณคิดเห็นอย่างไรครับ กล้องซูม Periscope ห้าสิบ ล้านพิกเซล ซูมได้ไกลถึง สามจุดห้า เท่า โดยที่ภาพไม่แตก Optical Zoom พร้อมระบบกันสั่น โอ ไอ เอส ช่วยให้ภาพคมชัดแม้ซูมไกลๆ กล้อง Ultrawide ห้าสิบ ล้านพิกเซล เก็บภาพมุมกว้าง ได้สะใจเหมาะสำหรับถ่ายภาพวิวทิวทัศน์หรือถ่ายภาพหมู่ แบตเตอรี่และความอึด มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ หกพันสองร้อย เอ็ม เอ เอช ใช้งานได้ยาวนานตลอดวันแถมยังรองรับการชาร์จ เร็ว แปดสิบ ดับเบิลยู ชาร์จแป๊บเดียวแบตก็เต็มแล้ว ความทนทาน กรอบตัวเครื่องทำจากโลหะแข็งแรงทนทาน แถมยังมีมาตรฐานกันน้ำและฝุ่น IP หกสิบแปด IP หกสิบเก้า ซึ่งสามารถกันน้ำแรงดันสูงที่อุณหภูมิสูงถึง แปดสิบ องศาเซลเซียสได้ด้วย สุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะครับ การเชื่อมต่อและระบบปฏิบัติการ รองรับ Wi-Fi หก Bluetooth ห้าจุดสี่ ลำโพงสเตอริโอ และทำงานบนระบบปฏิบัติการ ColorOS 16 ที่พัฒนาบนพื้นฐานของ Android 16 OPPO Reno15 Pro รุ่นนี้จะอัปเกรดจากรุ่นมาตรฐานขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับ หน้าจอใหญ่ขึ้นเป็น หกจุดเจ็ดแปด นิ้วความละเอียด หนึ่ง จุด ห้า เค พร้อม refresh rate หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ และความสว่าง สามพันหกร้อย นิตเหมือนกับรุ่นมาตรฐาน กล้องหน้าความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเหมือนกับรุ่นมาตรฐาน กล้องหลังสเปคเหมือนกับรุ่นมาตรฐาน แบตเตอรี่อัปเกรดเป็น หกพันห้าร้อย เอ็ม เอ เอช รองรับการชาร์จเร็ว แปดสิบ ดับเบิลยู และชาร์จไร้สาย ห้าสิบ ดับเบิลยู ความแตกต่างที่สำคัญระหว่าง Reno สิบห้า และ Reno สิบห้า Pro คืออะไร นอกจากขนาดหน้าจอและแบตเตอรี่ที่ใหญ่ขึ้นแล้ว Reno สิบห้า Pro ยังรองรับการชาร์จไร้สาย และมีน้ำหนักมากกว่ารุ่นมาตรฐานเล็กน้อย สองร้อยห้า กรัม versus หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กรัม สีและราคา OPPO Reno สิบห้า มีให้เลือก สาม สี Aurora Blue Kelly Brown และ Starlight RAM สิบสอง จี บี Storage สองร้อยห้าสิบหก จี บี สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาท RAM สิบสอง จี บี Storage ห้าร้อยสิบสอง จี บี สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท RAM สิบหก จี บี Storage สองร้อยห้าสิบหก จี บี สามพันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อย บาท RAM สิบหก จี บี Storage ห้าร้อยสิบสอง จี บี สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อย บาท RAM สิบหก จี บี Storage หนึ่ง ที บี สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาท OPPO Reno สิบห้า Pro มีให้เลือก สาม สี Kelly Brown Honey Gold และ Starlight RAM สิบสอง จี บี Storage สองร้อยห้าสิบหก จี บี สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท RAM สิบสอง จี บี Storage ห้าร้อยสิบสอง จี บี สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย บาท RAM สิบหก จี บี Storage ห้าร้อยสิบสอง จี บี สี่พันสองร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อย บาท RAM สิบหก จี บี Storage หนึ่ง ที บี สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หยวน ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท OPPO จะเริ่มวางจำหน่าย Reno สิบห้า และ Reno สิบห้า Pro ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ผ่านทางร้านค้าออนไลน์ของ OPPO ในประเทศจีน คำถามชวนคิด คุณคิดว่ากล้อง สองร้อย ล้านพิกเซลจำเป็นสำหรับสมาร์ทโฟนหรือไม่ ราคาเริ่มต้น หมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทสำหรับ OPPO Reno15 คุ้มค่าหรือไม่ คุณชอบสีไหนของ Reno สิบห้า ซีรีส์นี้มากที่สุด อย่าลืมคอมเมนต์บอกความคิดเห็นของคุณกันนะครับ